ตอนถอนเสน่ห์
เฮ้อทำไมชีวิตเราไม่มีอิสระเหมือนนกน้อยพวกนี้บ้างนะ
ว้าฮ่ากวักวักวัก
นกตัวนี้เอ่อ นี่มันเจ้าขุนทองนี่
เจอแล้วยายตัวการอำพันมาลา ขุนทองลุย
เอ๊ะเจ้านกตัวนี้ ไมไม่นะ อะไรกันเนี่ย
โอ้ยเต้นตื่นตื่นเต้นอยากเห็นอนาคตอนาคตอยากเห็นอุ้ยงงชีวิตตัวเองเหลือเกิน
ว้าย
เออบ้าลูกแก้วแตกอีกแล้วเมื่อไหร่จะทำนายอนาคตได้สักทีละเนี่ย
ท่านเถนกระอำเราทำนายให้ไม่ได้หรอกเรามองไม่เห็นอะไรเลย
หมู่นี้เป็นอะไรไปอัมพันมาลาเจ้าเคยทำนายได้แม่นยำมาตลอดไม่ใช่หรือ
องค์หญิงโถคงจะเครียดมากสินะเพคะไม่เคยได้ออกไปไหนไม่มีเพื่อนเลยสักคน
อัมพันมาลาเป็นสมบัติของเมืองกาหลงให้นางไปเตร็ดเตร่ข้างนอกดูจะอันตรายเกินไปแต่ถ้าการหาเพื่อนใหม่ทำให้นางดีขึ้นละก็ข้าจะทำเพื่อให้ได้คำทำนายจากนางยาเสน่ห์คงใกล้หมดฤทธิ์แล้วสินะนึกไม่ถึงละสิว่าผ้าแพรผืนเดียวจะทำให้เจ้าติดกับของข้าได้อยู่ที่นี่เป็นเพื่อนเล่นกับอัมพันมาลาซะเถอะ
เจ้าคือคนที่ร่ายมนต์สะกดในกลิ่นของผ้าแพรนี่เอง
หัวไวไม่เบานี่โคบุตรบุตรแห่งพระอาทิตย์อย่างนั้นหรืออ๋อก็เหมาะกับองค์หญิงที่ชาตินี้ไม่มีโอกาสออกนอกปราสาทอย่างอัมพันมาลาแล้วล่ะ <laughs> เสียดายดวงแก้วพระพายดันหนีหายไปกับเจ้านกบ้านั้นเสียแล้ว
ปล่อยแล้วนะ
ที่นี่เหรออรุณกุมารที่โคบุตรถูกขังเอาไว้
ชั้นบนสุดของปราสาทคือห้องของอัมพันมาลาที่พี่โคบุตรต้องการให้ช่วยชี้ทางไปหาแม่
ฟังทหารปฏิบัติการครั้งนี้เราจะใช้รหัสเรียกแทนตัวทุกคนเจ้าใช้รหัสตะไคร่
ทราบแล้ว
เจ้าใช้รหัสไอ้น้ำไม่ไม่ใช่เจ้าใช้รหัสควัน
วงนักร้องเหรอ
พอพอเล่นเป็นเด็กกันไปได้เจ้ายักษ์พวกเนี้ยรหัสอะไรล่ะแปลงร่างกันได้อยู่แล้วไม่ใช่หรือยังไงอะ
ทราบ ก็พวกเขานานๆได้ออกมาเที่ยวทีนี่นา
สังวานนาคาเส้นเนี้ยจะทำให้เราเอาชนะได้เอง
ฮะวักว่าฮะไม่ อยากได้เพื่อนเหรอแค่นี้ไม่เห็นต้องให้เถนกระอำอะไรนั่นน่ะเล่นของทำเสน่ห์ล่ะเสียทีว่ามีดวงตาพยากรณ์ซะเปล่าๆไม่รู้หรอว่ามันมีแผนร้ายอยู่นะวักวัก
เราไม่ได้ตั้งใจเราแค่อยากคุยกับคนอื่นๆเท่านั้นเองนะ
โอ้ ย เดือดร้อนกันไปทั่ว
นี่มันจะมากไปแล้วนะเจ้านกไม่มีหัวนอนปลายเท้าองค์หญิงบอกแล้วยังไงว่าไม่ได้ตั้งใจก็เจ้าเถกระอามน่ะมันโลภเลยทำของใส่โคบุตรยังไงล่ะพอเถอะ
มาเป็นชุดจ่อยเลย
เราก็ผิดเองอ่ะไม่ได้อยากให้มีใครต้องรับเคราะห์ต้องขอโทษพี่ขุนทองด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ เอาเถอะเอาเถอะปราบยักษ์ปราบลิงมากก็มากแค่นี้จะขุนทองไม่เถอหรอก
ที่ปราบมาทั้งหมดน่ะไม่ใช่ฝีมือโคบุตรหรอกหรือยะอ๋อนึกออกแล้วเรามีสิ่งที่ช่วยโคบุตรได้อยู่นี่นา
จะลุกก็ไม่บอกหัวมันมันไปหมดเลย
ในเล่มนี้นะคือคำทำนายที่โคบุตรต้องใช้ในอนาคตนี่ไงจ๊ะแต่เนี่ยเป็นของสำคัญนะเพคะเขาออกตามหาแม่ความกตัญญูของโคบุตรน่ะย่อมสำคัญกว่าคำทำนายเหล่านี้แน่นอนจ้ะ
อ๋ออย่ามองเขาไม่รู้เรื่องนะกวักกวัก
เจอพลังควันหน่อยเป็นไงเจ้าหุ่นกระป๋อง
น้อยหน้าไม่ได้แล้วยี่ต้องเจอพลังไอ้น้ำเป็นสนิมไปให้หมดเลยไป
เข้ามาทีละสามเลยดีกว่าต้องเจอนี่หน่อยตะไคร่น้ำนี่แน่
ไม่บาดี้เจ้าพวกกระป๋องเจอกระสุนกรวดหน่อยเป็นไงสาดไป
โอ้ ถอยไป
ฮึบสังวานนาคาจงแปลงสภาพกลายเป็นแห
แม่ไม่เจอกันแป๊บเดียวอรุณกุมารเก่งขนาดนี้เลยหรือนี่
องค์ชายอรุณกุมารขี้แยคนนั้นแน่หรือเนี่ย
แน่อยู่แล้วชิมิ
ใครกันน่ะ น้องโคบุตร
โคบุตรมีพลังเท่าโคจสารห้าเชือกเนี่ยนะโดนจับแบบนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆถ้ายังทำลายข้าวของที่นี่อยู่สงสัยเถนกระอำคนนี้คงต้องจัดการโคบุตรหน่อยละสังวานาคามัดแน่นเข้าไปอีก
สกปรกที่สุด
ไง มามุกจับตัวประกันอีกละ
<laughs> มุกเก่าเก็บเหลือเกินแต่ได้ผลเสมอกับพวกอ่อนหัด อัมพันมาลานี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้ากลับไปห้องเดี๋ยวนี้
หยุดก่อกรรมเถอะท่านเถนกระอำปล่อยโคบุตรไปเถอะ
ปล่อยอะไรอัมพันมาลาจะเป็นคนร้องขอให้หาเพื่อนให้เองไม่ใช่หรือ รัดมันเข้าไปอีกสังวานาคา
นี่แน่เจ้าโหรชั่วร้าย
ย้อย นี่นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมถึงมีสังวานาคาที่เจ้าหนูนี่ได้
นึกไม่ถึงอะสิว่าสังวานาคาน่ะไม่ได้มีแค่เส้นเดียว
อรุณกุมารดูนี่สิ
ทำไมถึงเป็นสองเส้นได้อะ
จริงๆแล้วอาจมีสองเส้นตั้งแต่แรกแล้วละเพราะสร้อยเส้นนี้เป็นของอัปสรมัทนาและพญานาคดีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเราแบ่งกันคนละเส้นเพื่อศัตรูแย่งชิงไปจากคนใดคนหนึ่งเราก็ยังมีของวิเศษที่อานุภาพเท่าเทียมกันอยู่ที่อีกคนหนึ่ง
ทำเสน่ห์มาก็หลายรายแต่ต้องมาพ่ายเพราะสร้อยคู่รักเหรอเนี่ยโอ้ย เถนกระอำสำนึกแล้วไว้ชีวิตเถนกระอำด้วยเถอะนะจะไม่ทำเสน่ห์ให้ใครอีกต่อไปแล้ว
อัมพันมาลาต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ทำให้เดือดร้อน ในสมุดข่อยเล่มนี้คือคำทำนายอนาคตที่โคบุตรต้องการ จงเปิดมันเมื่อถึงคราวจำเป็นเท่านั้น อนาคตน่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวขึ้นอยู่กับตัวเราเองเท่านั้นจ้ะ
ขอบคุณมากนะอัมพันมาลา ขอโทษด้วยที่อยู่เป็นเพื่อนไม่ได้
แค่พวกเจ้ามาประสาทเรากันเยอะขนาดเนี้ย เราก็สนุกมากพอแล้วล่ะ
ใช่ ทำลายข้าวของสเละเทะเลยอ่ะกวักวัก
งั้นเจ้านั่นแหละที่ต้องอยู่ชดใช้เจ้านกปากมาก
เจ้านกนี่พูดมากจริงๆนะ
แหมตัวปวดจริงๆเลยเจ้าขุนทองนี่จะปั้นเหนียวซะนี่ดียังไว้ทันแหม
<laughs> จะไม่ทำชั่วอีกแล้วเถนกระอำเข็ดแล้ว